สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ชาติพันธุ์ในลาว คือ ลาวเทิง ลาวสูง ลาวลุ่ม ประเทศลาวตามลักษณะภูมิประเทศ ที่อยู่อาศัย และวัฒนธรรม ภาษา ซึ่งสะท้อนความหลากหลายของชาติพันธุ์ในประเทศลาวได้ชัดเจนมาก เรามาดูแยกทีละส่วนกันค่ะ ที่มาของคำว่า ลาวเทิง ลาวสูง ลาวลุ่ม ประเทศลาวมีประชากรหลายกลุ่มชาติพันธุ์กว่า 40 กลุ่ม แต่รัฐบาลลาวแบ่งกลุ่มประชากรออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ตามระดับที่อยู่อาศัยบนภูเขา ได้แก่ กลุ่มที่อยู่ ลักษณะทั่วไป ลาวลุ่ม พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงและลำน้ำต่างๆ เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดประมาณ 60-70% ของประชากรลาว ลาวเทิง ที่ราบสูงหรือเชิงเขาระดับความสูงปานกลาง มีวิถีชีวิตเกษตรกรรม ปลูกข้าวไร่ ทำไร่หมุนเวียน ลาวสูง อยู่บนภูเขาสูงหรือป่าดงลึก ส่วนมากเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง เย้า ขมุ อาข่า เป็นต้น ประวัติความเป็นมาโดยสังเขป บาเซอร์ ลาวลุ่ม เป็นกลุ่มที่สืบเชื้อสายมาจากอาณาจักรล้านช้าง ศตวรรษที่ 14 ถึง 18 มีศูนย์กลางอยู่บริเวณหลวงพระบาง เวียงจันทน์ จำปาสัก เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมือง วัฒนธรรม และภาษาสูงสุดในลาวปัจจุบัน นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาท และใช้ภาษาลาวเป็นภาษากลางของประเทศ ลาวเทิง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูง เช่น ที่ราบสูงบริเวณจำปาสัก หรือพื้นที่ภูเขาปานกลาง เดิมเป็นกลุ่มที่อยู่มาก่อนลาวลุ่มในบางพื้นที่ เช่น กลุ่มลาวเทิงกะตู เซอดัง ตะโอย อาหลัก เป็นต้น นับถือความเชื่อแบบผีและธรรมชาติ เช่น ผีบรรพบุรุษ ผีป่า ผีเขา วัฒนธรรมมีเอกลักษณ์ เช่น การแต่งกายทอผ้าสีเข้ม ลวดลายเฉพาะกลุ่ม ลาวสูง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากจีนตอนใต้ และแถบยูนนาน สิบสองปันนา ในช่วง 200 ถึง 300 ปีที่ผ่านมา เช่น กลุ่มม้ง เย้า อาข่า ลาฮู ขมุ มาลาบรี เป็นต้น ตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูเขาสูง 800 ถึง 1,500 เมตร วิถีชีวิตเน้นทำไร่หมุนเวียน ปลูกข้าวไร่ ฝิ่น และพืชเมืองหนาว ความเชื่อเป็นแบบผีบรรพบุรุษ และมีพิธีกรรมเฉพาะกลุ่ม บางกลุ่มเพิ่งเริ่มรับอิทธิพลจากศาสนาพุทธในยุคปัจจุบัน ความแตกต่างทางด้านภาษา กลุ่ม ตระกูลภาษา ตัวอย่างภาษา ความสัมพันธ์กับภาษาลาวกลาง ลาวลุ่ม ตระกูลไทกะได ภาษาลาว ไทดำ ไทขาว ใกล้เคียงกับภาษาไทยอีสาน พูดทำความเข้าใจกันได้มาก ลาวเทิง ตระกูลมอญเขมร ภาษากะตู ตะโอย อาหลัก แตกต่างจากภาษาลาวมาก พูดข้ามกลุ่มไม่เข้าใจ ลาวสูง ตระกูลม้งเมียน หรือจีนทิเบต ภาษาม้ง เย้า อาข่า ต่างตระกูลโดยสิ้นเชิง พูดกับลาวลุ่มไม่เข้าใจเลย ดังนั้น ภาษาลาวที่ใช้เป็นภาษาราชการในปัจจุบัน มาจากภาษาของกลุ่มลาวลุ่ม ซึ่งกลายเป็นภาษากลางของประเทศ สรุปเปรียบเทียบสั้นๆ ลาวลุ่ม ลาวเทิง ลาวสูง ที่อยู่ พื้นที่ราบลุ่มน้ำ ที่ราบสูง เชิงเขา ภูเขาสูง ศาสนา พุทธศาสนา ผี ธรรมชาติ ผีบรรพบุรุษ ภาษา ไทกะได มอญเขมร ม้งเมียน จีนทิเบต อาชีพ ทำนา ทำไร่หมุนเวียน ทำไร่บนเขา การแต่งกาย ผ้าซิ่นลายละเอียด ผ้าทอสีเข้ม เสื้อปักลายสดใส ความสัมพันธ์กับรัฐ กลุ่มหลักของประเทศ กลุ่มรอง ชาติพันธุ์บนเขา นี้คือประวัติย่อๆ เกี่ยวกับชาติพันธุ์ในลาว